สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบ แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมากมายเลยนะคะ มาฝากกับทุกๆท่าน แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญปิดตารุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ใจวัดเสด็จ จังหวัดสมุทรสงคราม เนื้อทองแดงรมดำ ตอกโค้ด สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยมากค่ะ สำหรับเหรียญปิดตารุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ใจนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ เริ่มที่ราคาเบาๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นสร้างวิหารหลวงพ่อนาควัดหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ด้านหลังก็สวยค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อนาควัดหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะ กับราคาเบาๆ สองร้อย เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหัวโต หล่อรูปเหมือนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อทองแดงผิวไฟต่อโค้ด สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยเดิมค่ะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนกุมารสมบัติ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนื้อสามกษัตริย์ต่อโค้ดสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สามกษัตริย์นะคะ นำไปเลี่ยมนำไปใช้ขึ้นคอสวยงามมากนะคะค่ะสำหรับพระขุนแผนนะคะกุมารสมบัติหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรเก้าครบสามรอบปี สองพันห้าร้อยหก เนื้ออัลปาก้าสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวนี้นะคะเหรียญสวยๆไม่ค่อยเจอนะคะหายากค่ะแต่เหรียญนี้นะคะสวยเดิมนะคะสวยจริงสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรเก้าครบสามรอบนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาปลดหนี้หลังยัน เศรษฐีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนื้อผงใบลานออกวัดเกาะแก้วจังหวัดสระบุรีสภาพสวยดูง่ายสภาพสวยดูง่ายนะคะดูง่ายก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยเดิมค่ะ สำหรับพระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะเศรษฐีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะสวยๆเดิมๆดูง่ายองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งแปะลงสีวัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานีปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ดสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมค่ะ เหรียญสวยมากเลยค่ะ สำหรับเหรียญรุ่นหนึ่งแปะลงสีนะคะวัดศาลเจ้าสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแปะลงสี รุ่น เศรษฐีมหาเฮงวัดพญาตจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื้อโลหะประกายลุ้งต่อโค้ดหมายเลขห้าสามกล่องเดิมสวยมากสวยมากสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะสวยแบบนี้ก็ต้องเก็บแล้วค่ะพระสวยพระเดิมอย่าปล่อยให้ลอยนวลนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แรงค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญแปะลงสีรุ่นเศรษฐีมหาเฮงวัดพญาตนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นฟ้าประทาน รวยพันล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื้อโลหะประกายลุ้งลงยาต่อโค้ดหมายเลข ห้าห้า กล่องเดิม น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ สวยเดิมนะคะ อยู่ในกล่องเดิมๆเลยค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ กับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ สำหรับเหรียญแปะลงสีนะคะ รุ่นฟ้าประทานรวยพันล้านนะคะ สวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงรุ่นฟ้าประทานรวยพร้อมรูปแปะลงสีกล่องเดิม สภาพสวย สภาพสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ด้านในกล่องก็จะเป็นรูปนะคะ แล้วก็เป็นสมเด็จนะคะ ด้านหลังจะมียันนะคะ ส่วนหลังรูปก็จะมียันนะคะ เห็นไหมคะ ปั๊มยันนะคะ เจ้าสัว นะเก็บหน้าบูชานะคะ สวยเดิมนะคะ พระสวยพระเดิมเลยค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงรุ่นฟ้าประทานรวยพร้อมรูปนะคะ แปะลงสีสวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะนะเก็บหน้าบูชา เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเคลือบลงยา หลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยมากค่ะ นะเก็บหน้าสะสมนะคะ เคลือบลงยานะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ เคลือบลงยาหลวงพ่อสุดสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่เก้าร้อยค่ะ นะใช้หน้าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จโตวัดบางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยเดิมค่ะ นะเก็บหน้าสะสมนะคะ สำหรับเหรียญสมเด็จโตนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพรปีใหม่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญสวยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ พรปีใหม่หลวงพ่อคูณสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชรุ่นเสาห้า ปี สองพันห้าร้อย เนื้อทองผสมต่อโค้ดใต้ฐาน ปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ พระสวยนะคะ ใต้ฐานก็จะต่อโค้ดค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ สวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยค่ะ สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งหน้าจีนวัดสุทัศน์กรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก พิมพ์ใหญ่ นวะต่อโค้ดหมายเลข สามห้าเจ็ด สภาพสวยหายาก สภาพสวยหายากนะคะ หายากแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยมากนะคะ กิ่งดังสมบูรณ์นะคะ ถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะ ใต้ฐานก็จะตอกโค้ดตอกตัวเลขนะคะ น่าเก็บน่าบูชาจริงๆนะคะ กับพระสวยๆเดิมๆ ค่ะสำหรับพระกิ่งหน้าจีนวัดสุทัศน์กรุงเทพนะคะ สวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระนาคปกศิลปะเขมรเนื้อทองผสมสภาพสวยเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ไม่ทราบที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ น่าเสียดายนะคะ ไม่ทราบที่องค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะโตหน่อยนะคะ สูงประมาณสองนิ้วกว่าๆนะคะ เห็นไหมคะ เก่ามากเลยนะคะ จะเก็บไว้ใช้เก็บไว้โชว์หรือเก็บสะสมได้หมดเลยนะคะ กับพระเก่าๆสวยๆหายากนะคะ ค่ะสำหรับ รูปหล่อพระนาคปกศิลปะเขมรเนื้อทองผสมนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะเลี่ยมพร้อมใช้นะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดินในหลวงรเก้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื้อทองแดงนอกเลี่ยมเดิมซองเดิมสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะเป็นซองเดิมเป็นเลี่ยมเดิมค่ะ สำหรับเหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดินในหลวงรเก้านะคะเหรียญสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นมีดหมอขนาดปากกาใบเหล็กยาวสามนิ้วด้ามฝัก ทำจากกามช้างสภาพใช้เก่ามากไม่ทราบที่นะเก็บหน้าสะสมนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะเป็นมีดหมอขนาดปากกานะคะ ใบมีดข้างในนะคะ ใบมีดก็จะยาวสามนิ้วนะคะ น่าใช้น่าพกพาน่าสะสมนะคะ สภาพสวยนะคะ ค่ะสำหรับมีดหมอขนาดปากกาใบเหล็กยาวสามนิ้วด้ามฝักทำจากกามช้างสภาพใช้เล่มนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเนื้อนวโลหะหลวงพ่อเงินวัดสุวรรณรังสีจังหวัดพิจิตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บรรจุกิ่งต่อโค้ดหมายเลขเก้าเก้าเก้ากล่องเดิม สวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะผิววิ้งนะคะผิวไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ พระสวยจริงๆค่ะ ใต้ฐานก็จะตอกตัวเลขกับโค้ดนะคะเก้าเก้าเก้านะคะ พระสวยพระเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อเนื้อนวโลหะหลวงพ่อเงินวัดสุวรรณรังสีนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีวัดระฆังกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อผงหลังปั๊มตาระฆังกล่องเดิมกล่องเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ด้านหลังก็จะปั๊มระฆังนะคะ สวยค่ะ พระบ้านๆเลยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีวัดระฆังกรุงเทพสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตหลังพระพิฆเนศรุ่นโตสำริดผลวัดพนัญเชิงจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื้อโลหะกระไหลทองขนาด สองจุดห้า นิ้วตอกโค้ดกล่องเดิมสภาพสวยมากเลยนะคะถึงขนาดใหญ่ไปนิดนึงนะคะแต่พระสวยพระเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะด้านหลังนะคะก็จะเป็นพระ พิฆเนศนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชามากเลยค่ะเป็นกระไหล่ทองเต็มนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเหรียญก็ค่อนข้างจะใหญ่นะคะขนาด สองจุดห้า นิ้วแต่รับรองนะคะสวยมากน่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโตนะคะหลังพระพิฆเนศรุ่นโตสำริดผลนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดนะคะก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังย้อนยุคผสมมวลสารเก่าพิมพ์ทรงเจดีย์พร้อมขี้ผึ้งเทียนชัยบรรจุกล่องสวยงามมากสวยงามก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะ ค่ะองค์แรกชิ้นแรกในชุดนี้นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมสวยนะคะสวยมากนะคะพร้อมใช้เลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสวยเดิมค่ะอีกชิ้นก็จะบรรจุขี้ผึ้งเทียนชัยนะคะรูปทรงสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังย้อนยุคผสมมวลสารเก่าพิมพ์ทรงเจดีย์พร้อมขี้ผึ้งเทียนชัยบรรจุกล่องสวยงามมากองค์นี้ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ สาม ร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะจะเก็บไว้ใช้เก็บไว้โชว์หรือเก็บไว้ให้เป็นของขวัญดีมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระชุดนะคะเป็นพระของขวัญมหามงคลโชคลาภปกป้องคุ้มภัยฉลองพระชนมพรรษา หกรอบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พิมพ์หลวงปู่ทวดปลุกเสกพิธีใหญ่ครบชุดนะคะหนึ่งชุดก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบหก องค์นะคะกล่องเดิมๆนะคะครบชุดเดิมๆเลยค่ะนะเก็บหน้าบูชาหน้าสะสมนะคะจะเก็บไว้ใช้เก็บไว้ให้หรือมอบเป็นของขวัญก็ดีต่อใจนะคะสวยงามมากค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆค่ะ ค่ะสำหรับพระชุดนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบหก องค์นะคะน่าจะเป็นเนื้อเรซินนะคะแต่พระสวยพระเดิมทั้งหมดเลยนะคะพระในบ้านจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ คนเก็บต้องรักษาอย่างดีเลยนะคะสวยสมบูรณ์สมบูรณ์ทุกชิ้นนะคะ สิบหก องค์นะคะในชุดเดียวกันค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ พระสวยสมบูรณ์ทุกชิ้นค่ะ หลังเรียบนะคะ ค่ะสำหรับชุดนี้นะคะจะมีไม่ซ้ำกันเลยนะคะสำหรับ สิบหก องค์ในชุดนะคะ น่าจะไม่ซ้ำเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ น่าเก็บน่าบูชาสุดๆเลยนะคะคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะสำหรับพระชุดนี้นะคะกับราคาเบาๆค่ะสำหรับพระของขวัญมหามงคลโชคลาภปกป้องคุ้มภัยนะคะสวยๆเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยค่ะคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะห้าร้อยได้ถึงสิบหกองค์นะคะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมค่ะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ